สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะคะ
ค่ะเพราะว่าปีนี้เราก็เพิ่งเจอกันนะคะ
ค่ะสำหรับปีนี้ค่ะ
สำหรับปี 52 ค่ะนะคะหลังปีใหม่มาแล้วนี่นะคะเราก็จะมาทำอาหารง่ายๆกันดีกว่านะคะเพราะบางท่านนี่พอปีใหม่นี่ก็ยุ่งกับการจัดงานเลี้ยงมากมายเลยนะคะวันนี้เราก็เลยนำเสนอเมี่ยงกุ้งนะคะซึ่งเป็นอาหารที่ทำง่ายๆแล้วก็
ค่ะ
ไม่ยุ่งยากอะไรนะคะ
ค่ะ
ในส่วนผสมนะคะจะมีส่วนของน้ำเมี่ยงซึ่งน้ำเมี่ยงนี่นะคะคุณสุก็จะบอกว่าเป็นน้ำเมี่ยงแบบอย่างใสไม่ข้นเหมือนน้ำเมี่ยงคำนะคะ
น้ำใสค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็มีส่วนผสมของเครื่องที่จะประกอบรับประทานกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมของน้ำเมี่ยงนะคะว่าจะทำง่ายอย่างที่บอกไว้หรือเปล่าค่ะได้ให้คุณสุบอกสัดส่วนเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะส่วนผสมอย่างแรกนะคะเราใช้น้ำตาลปี๊บค่ะ150 กรัมค่ะ
ค่ะแล้วก็ใช้ในปริมาณ ที่ไม่มากนักนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ใช้น้ำตาลปี๊บอย่างเดียวเลยเพราะว่าน้ำตาลปี๊บจะทำให้ส่วนผสมนี้มีความข้นเหนียวไม่เหมือนน้ำตาลทรายแล้วก็ไม่คืนตัวใช่ไหมคะค่ะแล้วก็ต้องเลือกน้ำตาลปี๊บที่เหลวๆนิดนึงนะคะ
ค่ะ ค่ะส่วนต่อไปนะคะเกลือ1ช้อนชาค่ะ
ค่ะนี่ไว้สำหรับปรุงรสให้มีความเค็ม
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนต่อไปนะคะน้ำสะอาดนะคะหรือน้ำสุกค่ะ2ช้อนโต๊ะค่ะ
ค่ะเพราะว่าถ้าเราเคี่ยวแล้วเราไม่ใส่น้ำเลยเนี่ยน้ำตาลอาจจะเหนียวเกินไปแล้วก็ทิ้งเอาไว้จะแห้งตกผลึกได้นะคะ
ค่ะอาจจะไม่ค่ะ ค่ะ ส่วนต่อไปนะคะเป็นน้ำปลาค่ะ3ช้อนโต๊ะ3ช้อนโต๊ะค่ะ
ค่ะน้ำปลานี่ก็ประมาณ3ช้อนหรือว่าถ้าน้ำปลาเค็มนะคะอาจจะลดเป็น2ช้อนก็ได้นะคะขึ้นอยู่กับยี่ห้อของน้ำปลาค่ะ
ค่ะ ค่ะส่วนต่อไปนะคะน้ำมะนาวนะคะคั้น เศษ1/3ถ้วยค่ะ
ค่ะน้ำมะนาวก็เช่นเดียวกันนะคะเวลาใส่เนี่ยอาจจะใส่ไม่หมดนี้หรือว่าอาจจะใส่เพิ่มมากกว่านี้ก็ ดูว่ามะนาวที่เราซื้อมาเนี่ยมีรสชาติเปรี้ยวหรือเปล่าเพราะมะนาวนี่ความเปรี้ยวก็จะไม่เท่ากัน
บางฤดูจะไม่ค่อยเปรี้ยวนะคะ
ค่ะ เราก็จะชิมดูอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ที่ให้มานี่ก็คือประมาณว่าเป็นสัดส่วนคร่าวๆคือเศษ1/3ถ้วยค่ะ
ค่ะส่วนสุดท้ายนะคะเป็นถั่วลิสงนะคะคั่วแล้วก็บุบหยาบๆนะคะ
ค่ะอันนี้เป็นส่วนสำคัญเลยเพราะว่าจะทำให้เมี่ยงของเราเนี่ยมีความหอมนะคะ
50 กรัมค่ะ หอมค่ะ
ค่ะเราอาจจะใส่ลงไปในน้ำเมี่ยงเพื่อให้เมี่ยงข้นเวลาตักจะได้ตักได้ง่ายนะคะหรือว่าเราอาจจะมาโรยก็ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะทีนี้เราก็เริ่มลงมือทำน้ำเมี่ยงเลยค่ะ
ทำน้ำเมี่ยงก่อนนะคะ
ค่ะขั้นตอนการทำน้ำเมี่ยงนะคะก็ไม่ยุ่งยากเลยค่ะเราก็จะนำส่วนผสมนะคะซึ่งมีน้ำตาลปี๊บ150 กรัมนะคะแล้วก็เกลือ1ช้อนชาแล้วก็น้ำ2ช้อนโต๊ะกับน้ำปลาอีกประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะนะคะเราจะผสมรวมกันแล้วก็นำไปตั้งไฟค่ะ แต่การเคี่ยวนะคะเราจะไม่ได้ใช้ไฟแรงมากนะคะเพราะว่าถ้าไฟแรงมากเกินไปนะคะส่วนผสมเนี่ย
ค่ะ
จะแห้งเกินไปนะคะจะระเหยน้ำจะระเหยเร็วเกินไปนะคะแล้วก็แห้งอาจจะทำให้ส่วนผสมเนี่ยตกผลึกได้นะคะ
น้ำเปล่านะคะ
ค่ะแล้วก็น้ำปลา ค่ะเราจะนำน้ำตาลปี๊บนะคะเกลือน้ำปลาแล้วก็น้ำนะคะทั้ง4อย่างนะคะถ้าตั้งไฟก่อนค่ะ ค่ะ ค่ะการเคี่ยวนะคะก็ไฟไม่ต้องแรงมากนะคะ อันนี้จะเป็นส่วนผสมของน้ำเมี่ยงซึ่งพอเราเคี่ยวนะคะให้มีความข้นสักนิดนึงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมาใส่ส่วนของน้ำมะนาวอีกนะคะถ้าเราเคี่ยวไม่ข้นมากนะคะเวลาที่เราเติมน้ำมะนาวลงไปนี่นะคะส่วนผสมก็จะเหลวไปนะคะก็จะทำให้เวลาที่เราราดเนี่ยก็จะไม่เกาะกับเครื่องที่เราจะทานกับเมี่ยงก็จะไม่อร่อยนะคะเราต้องเคี่ยวให้เหนียวสักนิดนึงค่ะเผื่อว่าเวลาที่เราใส่น้ำมะนาวนะคะจะได้ข้นพอดี ค่ะเราจะผสมส่วนผสมทั้ง4อย่างนะคะคือน้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็เกลือน้ำปลาแล้วก็น้ำเปล่านะคะน้ำตาลปี๊บก็ใช้ประมาณ150กรัมนะคะถ้าเราเลือกน้ำตาลปี๊บที่ เป็นน้ำตาลแท้นะคะไม่ปนน้ำตาลทรายหรืออะไรอย่างนี้นะคะเวลาที่ทำออกมานะคะส่วนผสมก็จะไม่ตกผลึกนะคะ
ค่ะ
ก็จะทำให้มีความหอมของ น้ำเมี่ยงด้วยนะคะเพราะว่าเราใช้น้ำตาลที่ เป็นน้ำตาลปี๊บนี้ก็จะได้กลิ่นหอมของน้ำตาลมะพร้าวนะคะหรือว่าจะใช้น้ำตาลโตนดก็ได้นะคะถ้าน้ำตาลโตนดก็จะได้มาจาก ต้นตาลนะคะส่วนถ้าน้ำตาลมะพร้าวนะคะก็ได้มาจาก ต้นมะพร้าว ค่ะเราก็จะเคี่ยวในส่วนผสมนี้ก่อนนะคะให้มีความเหนียวเดี๋ยวเราตั้งทิ้งไว้ก็ได้นะคะ
ค่ะ
ระหว่างที่รอให้น้ำเมี่ยงเราเหนียวนะคะเดี๋ยวเรามาเตรียมส่วนผสมเครื่องเมี่ยงต่อกันดีกว่าค่ะ
ค่ะว่าเราทานกับอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ เราจะตั้งไฟไว้สักพักหนึ่งนะคะเพื่อให้ส่วนผสมนี้มีความข้นหนืดพอดีนะคะเดี๋ยวเรามาดูส่วนที่เป็นเครื่องเมี่ยงกันนะคะว่าจะต้องเตรียมอะไรบ้างค่ะนะคะ
ค่ะ ค่ะ วันนี้เราทำเมี่ยงกุ้งนะคะแล้วก็ต้องส่วนผสมก็คือต้องมีกุ้งนะคะเป็นส่วนประกอบนะคะ
ค่ะเป็นกุ้งเป็นส่วนประกอบหลักเลยค่ะ
เราใช้ค่ะกุ้งสดนะคะ300กรัมค่ะ
ค่ะกุ้งนะคะถ้าจะให้ดีนะคะเราก็เลือกเป็นกุ้งแชบ๊วยนะคะ
ค่ะ
กุ้งแชบ๊วยนี่ก็คือเปลือกขาวๆหน่อยนึงนะคะแล้วก็เปลือกขาวใสแล้วก็หัวเนี่ยจะแน่นติดตัวใช่ไหมคะ
ค่ะแล้วก็ตัวไม่ต้องใหญ่มากนะคะ
ถ้าตัวไม่ต้องใหญ่นะคะตัวขนาดประมาณสัก20กรัมก็ได้นะคะก็ประมาณสัก
ค่ะ
50-60 ตัวนะคะต่อ1 กิโลค่ะก็จะพอดีคำนะคะเราก็ต้องเลือกกุ้งที่สดนะคะเดี๋ยววันนี้คุณสุจะมีเคล็ดลับในการเลือกกุ้งให้ท่านผู้ชมได้รับชมด้วยนะคะ
พอคำค่ะ ค่ะ
ค่ะทีนี้ผักที่จะต้องทานด้วยกันกับเมี่ยง
ค่ะเมี่ยงนะคะเราก็คือส่วนประกอบก็ต้องเป็นใบชะพลูนะคะ
ค่ะส่วนใหญ่ก็จะนิยมทานกับพวกใบชะพูใบผักกาดหอมใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ว่าเมี่ยงกุ้งเนี่ยเราก็จะทานใบชะพูจะอร่อยกว่าถ้าทานกับใบผักกาดหอมมันจะจืดไปนิดนึงนะคะหรือว่าใบทองหลางก็จะไม่ค่อยเหมาะกันเท่าไหร่นะคะเราก็ใช้ใบชะพลู
จะหอมนะคะ ผักกาดหอม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะส่วนต่อไปนะคะเป็นถั่วงอกสดค่ะ50 กรัมค่ะ
ค่ะเราใช้นิดนึงนะคะอันนี้ก็ถั่วงอกนะคะเราก็เลือกถั่วงอกที่สดแต่ถั่วงอกเดี๋ยวนี้นะคะเวลาที่เขาผลิตหรือเลี้ยงเนี่ยบางทีเขาอาจจะใส่ พวก
สารฟอกขาวใช่ไหมคะ
ค่ะ เพื่อให้มันขาวหรือบางทีการเพาะนี่คะเขาอาจจะใส่พวกฮอร์โมนเร่งให้ต้นอวบให้อะไรอย่างนี้นะคะเราก็ต้องเลือกนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะให้ตัวอวบค่ะ
แล้วก็ถ้าเราซื้อมาปริมาณที่มากนะคะเราอาจจะ เอามาล้างด้วยน้ำส้มสายชูสักพักหนึ่งนะคะแช่น้ำส้มสายชูเจือจางนะคะแล้วก็ส่งให้แห้งนะคะแล้วก็นำไปเก็บในตู้เย็นนะคะจะเก็บได้นะคะแล้วถั่วงอกก็จะมีความ กรอบด้วยนะคะหรือบางคนเขาอาจจะใช้นะคะสารส้มนะคะแกว่งกับน้ำแล้วก็มาแช่ถั่วงอกนะคะสักพักหนึ่งนะคะก็จะทำให้ถั่วงอกเนี่ย
แกว่งค่ะ
มีความสดแล้วก็กรอบเพิ่มขึ้นค่ะ
ค่ะส่วนต่อไปนะคะเป็นตะไคร้นะคะ 2-3 ต้นค่ะ
ค่ะตะไคร้เดี๋ยวเราก็ต้องมาลอกกาบแข็งๆออกนะคะแล้วเราก็จะหั่นบางๆเพื่อรับประทานกับเมี่ยง
ค่ะ
นะคะตะไคร้นี่ก็ช่วยดับกลิ่นคาวของกุ้งนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เวลาที่เราหั่นถ้าเราหั่นใช้มากๆนะคะบางทีสีตะไคร้อาจจะไม่สวยใช่ไหมคะ
ค่ะก็ต้องแช่น้ำมะนาวค่ะ
เราก็จะแช่น้ำมะนาวสักนิดนึงนะคะเพื่อให้ตะไคร้เนี่ยมีสีชมพูสวยนะคะแล้วก็ไม่ดำค่ะ
ค่ะวันนี้เราทำไม่เยอะเราเลยไม่หั่นเตรียมไว้นะคะเดี๋ยวเราจะมาหั่นและใช้เลยนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะมาหั่นให้ใช้เลย
ค่ะส่วนต่อไปค่ะเป็นหอมแดงนะคะ25 กรัมค่ะ
ค่ะหอมแดงนี่ก็ประมาณสัก ถ้าเป็นหัวใหญ่ๆนะคะประมาณสัก2หัวนะคะหอมแดงก็เหมือนกับเครื่องเมี่ยงทั่วไปนะคะเวลาที่ทานเมี่ยงนะคะเราก็จะต้องมีหอมเนี่ยหอมแดงช่วยนะคะก็จะช่วยในเรื่องของรสชาติความหวานแล้วก็ความหอมค่ะนะคะถึงจะหวานหวานเผ็ดๆนิดๆนะคะก็ช่วยให้รสชาติกลมกล่อมขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะส่วนต่อไปนะคะเป็นผักชีนะคะเราใช้ผักชีฝรั่ง 1-2 ต้นค่ะ
ค่ะอันนี้เป็นผักที่ มีกลิ่นหอมนะคะแล้วก็ช่วยดับกลิ่นคาวนะคะเพราะเมี่ยงกุ้งก็จะเป็น กุ้งสดใช่ไหมคะที่เรามาลวกนะคะก็ต้องใช้ใบผักที่มีความหอมแล้วก็มีความ
ค่ะ
เผ็ด ความร้อนสักนิดหนึ่งนะคะก็จะเป็นพวกผักชีฝรั่งแล้วก็ผักต่อไปเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะผักต่อไปก็คือใบสะระแหน่นะคะ 4-5 ต้นค่ะ
ค่ะ ค่ะอันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะทำให้หอมขึ้นนะคะเวลาที่เราเคี้ยวนะคะ ค่ะส่วนต่อไปค่ะ
ค่ะส่วนต่อไปนะคะแครอทค่ะใช้50 กรัมนะคะ
ค่ะแครอทก็จะมาตัดกับสีของถั่วงอกนะคะเพราะว่าถ้ามีแครอทเนี่ยทำให้การจัดเมี่ยงของเราเนี่ยมีสีสันเพิ่มขึ้นนะคะก็จะใช้ มาแต่งสีนะคะแล้วก็แครอทเองก็จะมีประโยชน์ต่อการรับประทานด้วยค่ะ
ค่ะส่วนต่อไปค่ะเป็นผักชีไทยนะคะ
ค่ะแล้วก็มีส่วนของพริกขี้หนู
พริกขี้หนูค่ะ
ค่ะผักชีก็เช่นเดียวกันนะคะเราก็เอามาแต่งนะคะเด็ดเป็นใบๆแล้วก็แต่งอันนี้เป็นเครื่องเมี่ยงที่เราจะต้องเตรียมกันนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็ลงมือทำทีละส่วนนะคะวันนี้ก็ทำไม่ยากนะคะขั้นตอนแรกนะคะเราก็ต้องเอากุ้งมาก่อนนะคะ
ค่ะ
มาปอกเปลือกนะคะแล้วก็เด็ดหัวเด็ดหางออกเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวคุณจะเดี๋ยว